เฮ้ยเบื่อ เครียดทำอะไรดีเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย โอ๊ย
เป็นอะไรจ้าลูกเพชร
ก็คุณแม่ค่ะ หนูไม่มีอะไรทำเลยค่ะ โรงเรียนก็ปิด เพื่อนก็ไม่ได้เจอ สนามเด็กเล่นก็ปิด แล้วเนี่ยก็มาเรียนออนไลน์ทั้งวัน และที่สำคัญ คุณแม่ลองจับดูสิ หนูกินจูหนูอ้วนไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห อ้วนจริงๆด้วย
มันทำยังไงดี
คุณแม่จำได้ค่ะว่าคุณครูนะคะได้ฝากคลิปเอาไว้เกี่ยวกับวิธีคลายเครียดไว้ให้กับเด็กๆ เราตามไปดูกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูยินเกวลินว่องเกียรติถาวรค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูมุกวรันทรประเสริฐค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ มีอาการแบบน้องน้ำเพชรกันบ้างหรือเปล่าคะ และถ้าเด็กๆ มีอาการเครียดแบบน้องน้ำเพชรเนี่ย เด็กๆ มีวิธีการกำจัดความเครียดยังไงกันบ้างคะ วันนี้ครูยีนและครูมุกเนี่ยมีวิธีกำจัดความเครียดในช่วงโควิดมาฝากเด็กๆกันค่ะ ว่าแต่ครูมุกคะมีกี่วิธีกันคะ
มี 3 วิธีค่ะครูยีน เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่า 3 วิธีนี้มีวิธีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
3 วิธีที่สามารถช่วยกำจัดความเครียดให้กับเด็กๆ ได้ก็คือ 1. ออกกำลังกายค่ะ 2. อ่านหนังสือค่ะ และ 3. เล่นเกมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีที่ 1 การออกกำลังกาย ในการออกกำลังกายเราควรออกกำลังกาย 10-30 นาทีต่อวัน ใน 1 สัปดาห์ควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน หรือวันเว้นวัน เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การไหลเวียนของเลือด ลดไขมันในเลือด ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดีขึ้น และที่สำคัญอย่างยิ่งเลย คือเป็นการลดความเครียดของร่างกาย เพราะถ้าเรามีความเครียดมากๆ จะนำไปสู่การเป็นโรคต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ Covid-19 กำลังระบาด การออกกำลังกายจึงมีส่วนช่วยให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง มีภูมิต้านทานในการต่อสู้กับ Covid-19 มากขึ้นค่ะ
2. วิธีเสริมความรู้ไม่อุดอู้อยู่แต่ในบ้าน นั่นก็คือการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ ในช่วงโควิดแบบนี้ทุกคนคงเบื่อที่อยู่แต่ในบ้าน และเด็กๆก็จะเครียดเพิ่มขึ้นถ้าอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย เรามาลองทำกิจกรรมดีๆ ที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด และได้ความรู้ควบคู่ไปด้วยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเด็กๆ ลองหยิบนิทานสักเล่ม หรืออ่านหนังสือเรียน เพื่อทบทวนความรู้ เราจะได้เตรียมพร้อมเมื่อเราได้ไปโรงเรียนอีกครั้ง และเรายังได้ความสนุกสนานอีกด้วยนะคะ
และวิธีที่ 3 คือการเล่นเกมค่ะ เด็กๆ สามารถคิดค้นเกมขึ้นมาเองได้นะคะ โดยการนำวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านของเด็กๆ ตัวอย่างเช่น หนังสือพิมพ์ สามารถนำมาทำเป็นเกมได้ดังนี้ค่ะ เกมกระดาษดนตรี เหมือนเกมเก้าอี้ดนตรี แต่เกมนี้เราจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ วางอยู่บนพื้น และระหว่างที่มีเพลง ให้เด็กๆ เดินรอบกระดาษหนังสือพิมพ์ เมื่อเสียงเพลงหยุด ให้เด็กๆ ยืนบนกระดาษ เด็กคนไหนไม่ได้ยืนบนกระดาษหนังสือพิมพ์ ให้ออกจากเกม ก่อนเล่นเกมรอบต่อไป ให้เอากระดาษหนังสือพิมพ์ออก1แผ่น และเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้ชนะค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 3 วิธีขจัดความเครียดในช่วงโควิด ที่คุณครูยีและคุณครูมุกนำมาฝาก
เด็กๆ คะ อย่าลืมนำ3วิธีที่ครูแนะนำไปปรับใช้ที่บ้านของเด็กๆ กันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูยีและครูมุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย